สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News ช่อ ติวเข้ม ผู้สมัครนายกอบต.บึงกาฬ ยึดนโยบายใช้ได้จริง ทำได้ทันที ที่ห้องประชุมโรงแรมเดอะวัน อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ ช่อ นางสาวพรรณิการ์ วานิช ลงพื้นที่บึงกาฬ ติวเข้มผู้สมัครนายกอบต.ในนามคณะก้าวหน้า ยกผลงานรูปธรรม ทำได้จริง ชูนโยบายเป็นหมัดเด็ดชนะเลือกตั้ง แนะนำเทคนิคในการหาเสียงระหว่างการเลือกตั้ง รวมถึงนำเสนอนโยบายที่คิดมาจากการไปลงพื้นที่จริง สถานที่จริง และพบปะประชาชนเจ้าของปัญหาจริง โดยมีทั้งหมด เก้า นโยบายหลัก และ สี่สิบสอง นโยบายย่อย เพื่อให้ผู้สมัครได้ไปคัดเลือกใช้ตามความเหมาะสมของพื้นที่ พร้อมกันนี้ยังได้ยกตัวอย่างความสำเร็จ และผลงานที่เป็นรูปธรรมของคณะก้าวหน้า ในสนามการเมืองท้องถิ่นที่ผ่านมา ซึ่งงานบางอย่างถ้าผู้สมัครนายกอบต.ได้รับเลือกไปเป็นผู้บริหาร สามารถที่จะทำได้ทันทีเลย เช่น นโยบายน้ำประปาสะอาด จนสามารถดื่มได้ ซึ่งสามารถทำสำเร็จและใช้ได้จริงแล้ว ที่เทศบาลตำบลอาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ด ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ